มาหนึ่งสอง
ไอ้
ฉันได้แข่งเป็นคนแรก
อดแข่งซะแล้วเหรอเนี่ย
คนที่สองคือโคริน แล้วก็ขุนพลไอจิ
เออ
คนแรกของทางนั้น ทาซึนากิซุยโกะเหรอ
ต้องแข่งกับฟุคุฮาระแถมเจอคนที่เคยแพ้มาก่อนอย่างอิชิดะอีกจะไหวแน่เหรอ
คราวนี้จะต้องแก้แค้นให้ได้ไล่
เอาละทุกคนไปลุยกันเลย ด้วยพลังใจเต็มร้อย ชมรมการ์ดไฟ โรงเรียนมิยาจิ ไฟ
เอาละครับทุกคนในสนามต่างอยู่ในความรู้สึกที่ตื่นเต้นสำหรับโรงเรียนฟุคุฮาระที่เป็นตัวเต็งเนี่ยกองเชียร์เยอะจังเลยนะครับ
เสียงเชียร์ก็นับเป็นพลังของ fighter นะครับพวกเขาเน่ะคงจะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว
ฟุคุฮาระฟุคุฮาระรอ ไร โฮ โจมตี ฟุคุฮาระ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 
กองเชียร์ฝ่ายเนี่ยมีแค่พวกเราเองเหรอ
แถมยังเป็นคนละโรงเรียนกันซะอีกอ่ะ
ถึงพวกเราจะมีกันน้อยแต่ก็พยายามเชียร์โรงเรียนมิยาจิกันนะ
คุณเอมิครับ ผมเองก็จะเชียร์โรงเรียนมิยาจิอยู่เหมือนกันนะครับ
ผมก็เหมือนกัน
ผอมอครับ
พวกเราก็มาตั้งใจเชียร์กันให้เต็มที่ไปเลย
ว้าวมิยาจิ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 
เร็วๆเข้าสิพวกเราก็ช่วยเชียร์ด้วยเด้
ไงได้
มิยาจิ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 
ท่าทางศึกของขุนพลจะน่าสนใจนะเนี่ย
นั่นสิ คงจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของทั้งคู่ด้วย
ดูเหมือนจะมีโชคก็เลยมาถึงรอบชิงได้แต่มันก็จบแค่นี้แหละ และในพริบตาที่พวกนั้นคว้าแชมป์มาไม่ได้
ไปฝึกพิเศษมาบ้างแล้วหรือยังจ๊ะ
จะไม่ให้เป็นแบบคราวก่อนแน่นอน
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงจนได้นะไอจิคุง ฉันน่ะตั้งตาคอยเลยนะเพื่อวันนี้
คุณเรน
<laughs> เพราะไอจิคุงแท้ๆชาโดว์พลาดินก็เลยกลับมาหาฉันคนนี้อีกครั้งหนึ่ง ฉันก็เลยอยากจะขอบใจนายมากๆด้วยการโค่นนายลงซะ
คุณเรนคนนั้นกลับมาแล้ว แต่ว่าเราเองก็จะไม่แพ้หรอก
แววตามุ่งมั่นดีไอจิคุง ฉันอยากจะสู้โดยไม่ต้องรอให้ถึงรอบขุนพลแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ท่านเรียนอาจจะไม่ได้ออกโรงก็ได้ กับแค่โรงเรียนมิยาจิ ฉันกับซุยโกะอาจจะจัดการได้หมดก็ได้
เจ็บจี๊ดเข้าไปถึงใจเลยนะเนี่ย
ตายจริง ตอนนี้สีหน้าออกแล้วนะจ๊ะ คุณอุลตร้าแร เดินไปแค่นี้ก็ฝืนยิ้มไม่ได้ซะแล้วเหรอ ระวังจะเป็นไอดอลตกกระป๋องนะ โครินเร็วเข้า smile smile
ยังไงก็ต้องขอบใจมากๆที่มาเตือนกันนะ
<laughs> ผลจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ขอให้เป็นแมตช์ที่ดีก็แล้วกัน นะไอจิคุง
ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ไรที่ 122 ผู้ท้าชิง นาโอกิ
เอาละครับ คู่แรกของรอบชิงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
นาโอกิคุงสู้เขานะ
ถ้าคู่แรกชนะได้จะสร้างกำลังใจให้ทีมได้เยอะมากเลยนะครับ
ขอฝากด้วยนะ
พยายามเข้า
ทุกคน ขอบใจมากเลยนะ
ลำดับต่อไปการแข่งคู่แรกของรอบชิง เริ่มได้
Stand up Vanguard โฮปชายทูริเอล
หงแห่งไรจิน ขอโพซัน
เอาละครับศึกนี้ได้เปิดม่านขึ้นแล้ว
ศึกอันเร่าร้อนของหนุ่มสาวม.ปลายมันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ
โรงเรียนมิยาจิไป
Go
Go ฟุคุฮาระ
ไรคริมสันไมบารุก
ไรเอเดเซอร์พิธีการแห่งไฟแคสเตอร์โจมตี
ไรแกนกลางแห่งความทรงจำอามารอส
ดราโกนิกเดดไซ skill ของเดดไซทำงานได้ ให้มิเลียนเรเพกาซัสออกจากสนาม เข้า ทันเดอร์สตอมโจมตีใส่อัลมารอส
ป้องกัน
โจมตีด้วยเดดไซ trigger check ของพซัน แล้วก็เดดไซ
ให้ผลทั้งหมดตกกับอามารอส
จัดการมันเลยคอพซัน
เฮ้ย ป้องกันด้วยโนกิเอล Skill ของโนกิเอลทำงาน
จบเธอแล้ว ถ้าทำใจให้สงบลงได้ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว ค่อยๆบุกไปแบบนี้ ไม่มีทางแพ้แน่นอน
ดูเจ้านาโอกิ วันนี้จะมีสมาธิแล้วก็สู้ได้ดีกว่าทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ให้ความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเจอใครก็ไม่มีทางแพ้ได้เลย
Ride Prophecy Celestial เรมิเอล Call โจมตีใส่เดซไซ ให้เรมิเอลโจมตีใส่เดซไซ skill ของเรมิเอลทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 2,000 เฮ้ย เฮ้ย Million Ray
ป้องกัน
Damage อยู่ที่4-4เหรอ ตอนนี้ก็ใช้ limit break ได้แล้ว คงได้เวลาที่ทั้งคู่จะเอาจริงได้แล้วล่ะนะ
ลุยแล้วนะ Ride Armor Break Dragon Call
จะใช้ skill เลยหรือเปล่านะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย สู้แบบเป็นผู้เป็นคนก็ได้อะแต่ว่าห้ามเล่นพลาดเหมือนคราวก่อนอีกแล้วนะ
นั่นสิ ถ้าจะต้องทิ้งการ์ดหมดทั้งมือ ก็ต้องมั่นใจว่าจะชนะ
นาโอกิคุง
ชิ Thunderstorm โจมตีมิลเลอร์เรตัวขวา ให้ Red River Boost จงตื่นจากนิทรา Armor Break Dragon
อานิเอล Perfect Guard จ้า
ที่ฮียังแล้วนะให้ Red River Boost ไปเลย คอโพซัน
Draw Trigger
จบ turn แล้ว ดีแล้ว ทางนั้นโดนไป5 damage แล้ว อีกแค่นิดเดียว ฮะ มีอะไรทำอะไร
เธอน่ะ เลือกที่จะไม่ใช้ skill Limit Break ที่ฉันเคยป้องกันเอาไว้ได้ เมื่อคราวก่อนอย่างนั้นสินะ ถ้าต้องทิ้งการ์ด3ใบ แล้วอีกฝ่ายป้องกันไว้ได้ล่ะก็ขอโจมตีแบบธรรมดาดีกว่านะ
แล้วยังไง มีปัญหาหรือไง
ตายจริง อย่าเพิ่งโมโหกันสิ นี่ฉันพูดด้วยความชื่นชมนะ เห็นว่าเธอฉลาดขึ้นแล้ว
แรง
แต่ว่า กลายเป็นคนขี้ขลาดไปซะแล้ว
อ้าว
น่าเสียดายนะ นึกว่าจะเป็นคนที่น่าสนใจกว่านี้แท้ๆเชียว
ทั้งชมทั้งด่าโอ้โห หนวกหู เธอก็โดนไปตั้ง5 damage แล้วไม่ใช่เหรอ เธอนี่ถ้าฉันกันเอาไว้ได้ เธอหน้าเธอโดนอัดเละเป็นโจ๊กแน่นอน
อ๋อเหรอ งั้นก่อนหน้านั้น วันนี้ก็จะให้ฟังเพลงแห่งความรักอีกเยอะๆ
นะ
Break Ride หัวหน้าพยาบาลสาวชามเชล
นี่โผล่ออกมาแล้วเหรอ
skill ของเรมิเอลทำงาน ฟังไว้ให้ดี เพลงแห่งความรักนี้ Eternal Song for Injure Call ให้มิเลียนเรเพกาซัสโจมตีใส่ Armor Break Dragon
Intercept
ให้ทูริเอล boost และให้ชามเชลโจมตี skill ของชามเชล อ้าว เพลงที่สองแล้ว จงฟังเพลงแห่งความรักที่ไม่จบสิ้นนี้ซะ Eternal Song for Angel
เฮ้ย คราวนี้4ใบเลยเหรอ
เป็นไง ฟังเพลงไปตั้งแยะ มีความสุขไหม
นัดชิงชนะเลิศของคันโตเขต 3 โค้งสุดท้ายของนัดแรก damage อยู่ที่ 5-4 นักสู้อิชิดะจากโรงเรียนมิยาจิกำลังได้เปรียบครับ
แต่ว่านักสู้ทัตสึนากิก็ได้ใช้ skill ต่อเนื่องของ Angel Feather ทำเกมไล่ขึ้นมา จนเรียกได้ว่าแทบจะตามทันแล้วครับ
พลังของชามเชลคือ 24,000 รวมแล้วก็เป็น 29,000 จะป้องกันก็ต้องใช้การ์ดหลายใบเลยล่ะ
ถ้าเปิดเจอ trigger อาจจะถึงแพ้เลยนะ
เฮ้ยไม่แมตช์นี้หมดลุ้นแล้วล่ะครับคงต้องหวังกับคุณคอรินแล้วก็ไอจิคุงแล้วล่ะ
เอ๊ะ แต่ว่า
พูดอะไรของนายน่ะ หมอนั่นน่ะ ยังไม่ยอมแพ้สักหน่อย
เฮ้อ น่าเสียดายหน่อยนะ ป้องกันด้วยเก้า เป็น perfect guard
ใช้ได้นี่นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งวางใจแค่เพราะมี Perfect Guard เลยนะ Trigger Check ใบแรก ใบที่สอง Heal Trigger ส่งพลังให้เมเลียนเร จากนั้นได้ฟื้นฟู1 damage ให้ Thousand Ray Pegasus boost และให้เมเลียนเรเพกาซัสโจมตีใส่ Armor Break Dragon จบ turn แล้ว
Stand and draw หน่อย damage ดันสลับกันเฉยเลย แบบนี้เราโดนอีก damage เดียวก็แพ้แล้วนะเซ่ ถ้าใช้ limit break อาจจะชนะได้ก็จริง แต่ว่า ถ้าโดนกันไม่ได้อีกก็คือหมดสิทธิ์ชนะเลย วันนี้ไม่ว่ายังไงก็ไม่อยากแพ้ ไม่เห็นจำเป็นต้องทิ้งการ์ด3ใบเพื่อเดิมพันทุกอย่างตอนนี้เลย แล้วการ์ดในมือตอนนี้ก็มี Perfect Guard อยู่ใบหนึ่งด้วย เพราะงั้นแล้ว turn หน้าก็น่าจะยังกันได้อยู่ แต่ว่า ไม่อยากจะแพ้เลย แต่ว่า ก็ไม่อยากตัดสินใจพลาด จะทำยังไง จะทำยังไง
นาโอกิคุง ต้องเชื่อในตัวเองสิ นาโอกิคุง
ให้เชื่อ ในตัวเอง Armor Break Dragon อะไรเนี่ยไอ้เจ้าบ้า ไอ้การเราแต่วิ่งหนีด้วยการเลือกเส้นทางปลอดภัยเนี่ย มันไม่ใช่เราสักนิด เราเริ่มเล่น Vanguard ก็เพื่อสิ่งนี้ เพื่อความร้อนแรงที่อยู่ในใจ ทำไมเราถึงลืมเรื่องสำคัญแบบนี้ไปได้ เรานี่มันบ้าที่สุด ตอนนี้หัวใจได้เลือกไปแล้วก็ไม่มีคำว่าเสียใจทีหลัง skill ของคอร์โบซันทำงาน พลังของ Armor Break Dragon เพิ่มขึ้น 3,000 ดึงดันให้ถึงที่สุดแล้วทิ้งเหตุผลไปซะถ้ามีขีดจำกัดขวางอยู่ก็ทำลายมันทิ้งไป นี่แหละคือวิถีของลูกผู้ชาย Armor Break Dragon แล้วก็ตัวฉันในตอนนี้ Limit Break
อ๋อ
Armor Break Dragon จงถอดเกราะทิ้งไปแล้วเปลี่ยนมันเป็นมัดเหล็ก เพื่อพิฆาตศัตรู Power Warming Sword Dragon ให้ Red River Boost Armor Break Dragon โจมตีใส่ชามเชล
ป้องกันด้วย Critical Hit Angel ชาเมียนซ่า แล้วก็รามูเอล พลัง 32,000 ต่อ 4,000
พลังป้องกันของซุยโกะมากกว่า 8,000
แต่ว่า ฉันไม่ยอมแพ้เพราะของแค่นั้นหรอก Armor Break Dragon จงสัมผัสถึงเปลวเพลิงในใจฉันตอนนี้ Drive Check
ได้ trigger แล้ว
เยี่ยม พลังของ Armor Break Dragon เพิ่มขึ้น 5,000 ใบที่ 2
มาอีกใบแล้ว
ให้ผลทั้งหมดตกกับ Armor Break Dragon จัดการให้สิ้นซาก
ในสถานการณ์แบบนี้ ยังเปิดได้ trigger 2ใบอีก <laughs> เธอเนี่ยน่าสนใจจริง ๆ ด้วย
การแข่งนัดแรกผู้ชนะโรงเรียนมิยาจิ อิชิดะนาโอกิ
เย้
อะไรกัน
อะไรกันอะไรกันโรงเรียนมิยาจิพลิกมาชนะได้ชัยชนะเป็นของนักสู้อิชิดะนาโอกิครับ
เป็นชัยชนะอันห้าวหาญที่ได้มาด้วยการใช้ skill ของ Armor Break Dragon ในจังหวะที่เหมาะสมครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
โอ้
สุดยอดเลย
สังหรณ์ไม่ดีเลย
สำเร็จแล้วนะนาโอกิคุง
ยอดไปเลยที่เอาชนะซุยโกะได้
นายเติบโตขึ้นนะ
สำเร็จแล้ว เรา ในที่สุดนี่ก็ทำประโยชน์ให้ทีมได้แล้ว
เฮ้ย ต้องมาเชียร์แมตช์ที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้รู้สึกเสียดายเวลาชีวิตชะมัดเลยนะ
ว่าไงนะ
fighter เนี่ยต้องดึงพลังของ unit ออกมาให้ได้ถึงจะเป็น fighter อย่างที่ทาเคดาชินเกนพูดเอาไว้ล่ะจมูกต่อจมูกหูต่อหูคิ้วต่อคิ้วตาต่อตา
ฉันว่ามันคงไม่ใช่มั้ง
เงียบไปเลยเดี๋ยวเปิดศึกตัดสินกันตรงนี้เลยหรือไงอ่ะแว่น
จะเอาแบบนั้นก็ได้นะ
เดี๋ยวทั้งสองคนใจเย็นๆกันก่อนสิใจเย็นใจเย็น ขอโทษด้วยนะ ฉันแพ้ความร้อนแรงของเขาซะแล้ว พวกคนบ้าเนี่ยมักจะเติบโตเร็วกว่าคนทั่วไปนะ ไม่ไหวเลย มันสร้างความพ่ายแพ้ให้ทีมของท่านเรนตายหมื่นครั้งก็ยังไม่สาสมเลยนะเนอะท่านเรนคะ
น่านะอาสกะ ฉันไม่ถืออะไรนักหรอกก็แค่แพ้ครั้งเดียวเองนี่
อ๋อ ท่านเรน
คุณซุยโกะก็พยายามดีแล้ว นี่มานั่งพักก่อนเถอะ
ขอบใจมากนะ อุ๊ยอุ๊ยนั่งข้างๆเลยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไร
เรามาร่วมเชียร์อาสกะด้วยกันเถอะนะ
ค่ะเอ้ย
ใจเย็นๆก่อนอาสกะ
แต่ว่าฉันก็เชื่อว่าถึงฉันจะไม่เชียร์ระดับคุณอาสกะก็คงชนะได้สบายๆอยู่แล้ว อ๋อแน่นอนอยู่แล้วก็ฉันคนนี้น่ะเป็นถึงรองประธานชมรมที่ท่านเรนพึ่งพาได้นี่นา งั้นก็ขอฝากด้วยนะ
ฉันก็ด้วยฉันเชื่อว่าอาสกะต้องเอาชัยชนะกลับมาได้แน่
อ๋อ
ยังไงก็ขอรบกวนด้วยนะอาสกะ
ค่ะ เพื่อท่านเรนแล้วฉันจะเปิดการแสดงสุดตื่นตาแล้วนำชัยชนะกลับมาให้เองค่ะ
โอ้ขึ้นนำแล้วขึ้นนำแล้วขึ้นนำแล้วล่ะ
ใจเย็นๆก่อนสิ
แบบนี้ชนะอีกแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วสินะ
งั้นต่อไปก็คุณโครินขอฝากด้วยนะครับ
ชนะ2แมตช์รวดไปเลย
เอาให้ทางนั้นไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ
ฉันจัดการเอง
ระวังเรื่องโซของทางนั้นด้วยล่ะ
ขอบใจมากนะฉันขอตัวไปลุยล่ะ
พยายามก็นะครับคุณโคริน
เอาแชมป์กลับมาด้วยนะ
แชมป์อย่างนั้นเหรอ แมตช์นี้ฉันจะชนะเพื่อท่านเรน และท่านเรนก็ไม่มีวันแพ้ด้วย ทางฝั่งพวกเธอจะไม่ได้เจอคำว่าชนะอีกแล้ว
เฮ้ ดูเธอมั่นใจจังเลยนะแต่ว่า ฉันเองก็ไม่คิดว่าจะแพ้เหมือนกัน
ไม่ยอมง่ายๆสินะ
ฮุเร่ฮุเร่โค รินจัง
พวกเราก็เอาบ้างสิ
โรงเรียนมิยาจิไฟ
สู้เขานะมิยาจิ
สู้เขานะ
ทั้งสองทีมคงเครื่องร้อนกันเต็มที่แล้วล่ะ
คุณอาสกาแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าคุณโครินต้องสู้ไหวแน่ๆคุณโครินสู้เขานะครับ
และตอนนี้การแข่งในนัดที่2ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ Let's ไป
Stand up Vanguard.